สวัสดีครับเช้าวันเสาร์นะครับผม วันที่สิบ เท่าไหร่สิบสี่เนาะ นะครับ เดือนธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนล วันนี้นะครับผมเช้าวันเสาร์เนาะก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับพามา เลาะชมบรรยากาศนะครับ ถนนสายศรีเกษสายศรีสะเกษเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ เลาะชมบรรยากาศนะครับผม แล้วก็วิวสวยๆนะครับ วันนี้นะครับผมบรรยากาศ เช้าเช้าวันเสาร์นะครับวันหยุดเนาะนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ แล้วก็ท้องฟ้าก็สดใสด้วยนะครับผมเนาะนะครับ หน้าหนาวแล้วนะครับผมเนาะหน้าหนาวแล้วนะครับ เราชมวิวไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านเราชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ เส้นทาง เส้นทางสายบ้าน ไม่มีใช่สายศรีสะเกษนะครับเนาะนะครับถนนใหม่นะครับถนนสร้างใหม่นะครับ สี่เลนนะครับผมเนาะนะครับเส้นนี้ถ้าตรงไปก็ไปศรีสะเกษเลยนะครับผมเนาะ นะครับ ตอนนี้พาลูกน้องนะครับ เอาข้าวไปส่งให้ให้กับลูกค้าเนาะนะครับที่เอาข้าวมาเมื่อวานนะครับผมเนาะข้าวสองศอกนะครับผมข้าวสารนะครับ ลูกน้องนะครับนั่งอยู่ข้างหลังนะครับผมเนาะ หรือว่าพนักงานขาประจำนะครับพนักงานขาประจำนะครับผมเนาะ นะครับ แต่ช่วงเช้านะครับ ก็จะไม่ค่อยมีรถสักเท่าไหร่เนาะนะครับถนนโล่งนะครับผมเนาะถนนโล่งนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนะครับรถเยอะไปหน่อยครับเมื่อวานเนาะ รถเยอะไปหน่อยนะครับ เอ้ย เหยียบนะครับเหยียบเมื่อกี้รถคันไหนไม่รู้นะครับเหยียบ เหยียบสุนัขนะครับ หมุนอุ้ยปุ้ยเลยนะครับผมเนาะนะครับ ไม่รู้ว่าคันไหนนะครับเหยียบเมื่อกี้นะครับ น่าจะเป็นรถ พ่วงหรือว่ารถสิบล้ออะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ น่าจะหลบไม่ทันนะครับเนาะนะครับเหยียบน้องหมานะครับน้องหมา หมุนเลยนะครับผมเนาะ ขาดครึ่งเลยนะครับเมื่อกี้นะผ่านมาแล้ว ขี่รถผ่านมาแล้วนะครับ นี่ครับผมผมจะไปเส้นทางนี้นะครับผมเนาะเส้นทางนี้นะครับ เอ่อนี่ครับผมเส้นทางเคยเที่ยวประจำนะครับ นี่ครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทางไป บ้าน คุณด้วนนะครับผมเนาะ ดูบรรยากาศยามเช้านะครับทุกท่านนะครับผมบรรยากาศยามเช้านะครับท้องฟ้านะครับ สดใสมากเลยนะครับผมเนาะ นะครับ แถวนี้เขามีใบกระท่อมขายด้วยนะครับเห็นไหม <laughs> ใครอยากกินใบกระท่อมนะครับเขาว่ากินใบใบกระท่อมเนาะนะครับ เขาบอกว่าเพิ่มเพิ่มพลังนะครับเพิ่มพลัง <laughs> ใบกระท่อมนะครับทุกท่านเนาะใบกระท่อมนะครับ นะครับเขาบอกว่ามันเป็นเพิ่มพลังนะครับ เหมือนกับเรา กินเหล้าขาวนะครับ แต่ผมไม่เคยกินหรอกครับผมแค่ พูดถึงเฉยๆครับเห็นพวก วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นเขากินกันนะครับใบกระท่อมเนาะนะครับนี่ครับผมที่บ้านผมมีขายนะครับที่บ้านบุสูงนะ <coughs> ใบกระท่อมนะครับ บางคนเอาใบนะครับใบเอาใบเนาะใบกระท่อมแล้วก็ไป ไม่ได้ทำอะไรนะครับกินเลยนะครับเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเหมือนกับเราย่ำ ใบพลูนะครับ <laughs> ใบก ระท่อมนะทุกท่าน <coughs> แต่ว่ามันไม่ดีหรอกครับผมเนาะนะครับ เขาบอกว่ากินแล้วมัน มันมันเสริมกับพลังเรานะครับ เพิ่มพลังเรานะครับ ส่วนมาก พวก วัยรุ่นเนาะที่มีเมียหรือว่าที่มี เมียเนี่ยแหละครับเนาะนะครับเขาจะกินใบกระท่อมเนาะ งานมันก็จะขึ้นนะครับ งานอะไรไม่รู้แหละครับงาน งานงานบ้านนะครับ <laughs> ก่อนนอนนะครับ ทุกท่านก็อาจจะรู้จักกันเนาะงานบ้านคืออะไรเนาะ นะครับสำหรับคนที่มีเมียเนาะนะครับ <laughs> คงรู้จักกันนะครับ ผู้ชายเนาะผู้ชายคงคงเข้าใจนะครับ <coughs> ใครกินใบใครที่กินใบกระท่อมนะ เขาบอกว่าจะเพิ่มพลังนะครับ เพิ่มพลังเนาะสำหรับพวกที่พวกวัยรุ่นที่มีเมียนะหรือว่าคนแก่คนเฒ่าก็กินได้นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่ <coughs> เข้ามาดู ไลฟ์สดย้อนหลังนะครับผมเนาะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็น คลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุก love นะครับ <coughs> ขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกทุกดวงนะครับ <coughs> กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้เราได้เดินสู้กันต่อไปนะครับ <coughs> ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ เราก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะนะครับ <coughs> ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเนาะวิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ